สวัสดีวันมาฆบูชา ก็วันนี้เป็นวันมาฆบูชา พี่น้องหลายคนก็อาจจะไปทำบุญในวันนี้ แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเวียนเทียนในตอนเย็น โอวาทปาติโมกข์ครับของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหนึ่งต้องละเว้นจากความชั่วทั้งปวง ข้อสองก็คือการทำบุญทำทานนะครับทำบุญให้ถึงพร้อม ข้อสามก็คือการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ก็กะว่าจะบวชเหมือนกันแต่กลัวไม่สึกนะครับ ก็มีพี่ๆน้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการหายใจขณะดันพื้น ความจริงก็ถามเข้ามาทุกอย่างแหละก็คือทั้งดันพื้นดึงข้อซิทอัพวิ่งนะครับ แต่ว่าผมก็จะแยกเป็นหัวข้อไปผมว่าแดดเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะย้ายที่แล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้ประมาณเก้าโมงผมก็เพิ่งวิ่งเสร็จประมาณ แปดโมงกว่าวันนี้ตื่นสายนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยแดดประมาณแปดโมงเก้าโมงเนี่ยถือว่าเป็นแดดอ่อนๆอยู่นะครับสามอย่างที่ต้องใช้ในการดันพื้นก็คือหนึ่งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อลายของเรานี่แหละกล้ามเนื้อส่วนส่วนแขนนะครับโดยเฉพาะหลังแขนพูดถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะมันเป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่หดตัวและกระทำต่อแรงต้านซ้ำๆได้นานที่สุด สอง ก็คือความแข็งแรงทนทานแบบแอนแอโรบิกหรือว่าอะนาโรบิกก็คือการดันพื้นด้วยความรวดเร็วนั่นเอง มันจะใช้พลังงานที่น้อยกว่า แต่จะได้ความรวดเร็วกว่าจำนวนครั้งจะได้มากกว่านะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะเกิดกรดแลคติกขึ้นมารวดเร็วมาก สาม ก็คือการดันพื้นแบบใช้ออกซิเจนหรือว่าแบบแอโรบิกนะครับ เมื่อเราทำความเร็วไม่ได้แล้ว เราก็เราก็จะต้องใช้การหายใจเข้ามาช่วยนะครับ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องของเรานะครับ ว่าการดันพื้นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับสามหัวข้อนี้ ในเซตแรกๆของการดันพื้นของเราเลย เราจะต้องพยายามทำให้เร็ว ดันพื้นแบบสปรินต์แล้วกันอ้าว
อ่ะพร้อม
เอาลุยดีกว่า
เริ่ม
สอง เราใช้ การดันพื้นแบบ anaerobic ก็คือไม่ต้องไปสนใจการหายใจมาก ขอให้โฟกัสไปที่สมองสั่งการไปที่กล้ามเนื้อ แล้วก็ มีสมาธิในการนับจำนวนครั้งของตัวเองให้ดีๆนะครับจำไว้นะครับว่ามันใช้พลังงานน้อยกว่า แต่ว่าได้จำนวนครั้งมากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องในท่าที่ถูกต้องด้วยนะครับ ก็คือขึ้นสุดลงสุด ก็ขึ้นให้แตะแตะมือหรือว่ากำปั้นของกรรมการ อย่าลืมอย่าทำจนแรงเราหมด เพราะว่าเราจะไม่มีแรงทำในในเซตที่เหลือ เพราะว่าการดันพื้นทางในการเทสร่างกายทางทหารหรือว่าตำรวจเนี่ยเขาห้ามพักแบบสบายใจเฉิบนะ ก็คือคุณจะพักเนี่ยเอาสมัยผมเนี่ยก็คือห้ามเอามือขึ้น แต่สมัยนี้ผมไม่รู้ว่ายกมือได้หรือเปล่า ถ้ายกมือได้ก็จะก็จะได้เปรียบนิดนึง ตรงกล้ามเนื้อได้ผ่อนคลาย แต่ถ้ายกมือขึ้นไม่ได้ หลังจากที่เรา ดันพื้นเซตแรก เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการ คลายกล้ามเนื้อนะครับ โดยโดยการเหยียดแขนให้ออกให้ตรงที่สุด แล้วก็โกงตูดขึ้นนะครับ มันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลาย นะครับ เอาต่อไปเมื่อเราทำดันพื้นแบบ anaerobic จนหมดแรงแล้วอาจจะทำประมาณ สองเซตหรือว่าสามเซตอย่างผมเนี่ย เซตที่สามก็จะเห็นว่าผมเริ่มจะหมดแล้ว มันเป็นธรรมชาติของเรานะครับกรดแลคติกมันเริ่มสะสมมากขึ้น ผมก็จะเริ่มดันช้าลง
ครับตอนนี้เราแรงหมดแล้วนะครับอยู่ที่การแกะอย่างเดียวนะครับ
ไอ้การดันช้าลงเนี่ย มันเป็นการดันพื้นแบบแอโรบิก ก็คือเราจะต้องใช้การ หายใจเข้ามาเกี่ยวข้อง ในขณะที่เรา ยุบตัวลง ให้หายใจเข้านะครับ ในขณะที่เราออกแรงผลักตัวออกจากพื้นเนี่ย ให้หายใจออกนะครับทำแบบนี้ งงไหม ก็ ข้อแรกนะครับ คือมันก็จะต้องใช้ความแข็งแรงทนทานของกล้ามเนื้อที่เกิดจากการฝึกฝนซ้ำๆของเรา สอง ก็คือความแข็งแรง ทนทาน แบบอะนาโรบิกนะครับ ไม่ใช้ออกซิเจน สาม ก็คือความทนทานแบบใช้ออกซิเจนนะครับ แบบแอโรบิกคือการใช้ลมหายใจ เข้ามาช่วย ไม่รู้ว่าผมพูดไปเนี่ยจะงงหรือเปล่า เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยมีหลักทางวิชาการเท่าไหร่ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งก็เป็นเชิงเชิงติติเพื่อก่อนะครับ เม้นเข้ามาว่าไอ้ทหารเนี่ยใช้แรงอย่างเดียว ก็ก็ก็เป็นการวิจารณ์ที่ที่ดีนะครับ ก็ยอมรับว่าเราใช้แรงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผมก็ ก็พยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง มา เพื่อที่จะ ตอบคำถามได้ หรือว่าเพื่อที่จะอธิบายหลักการกลไกการทำงานของร่างกายของเรา ผมก็พยายามหาข้อมูลที่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็มา มาทดสอบด้วยตัวเอง แล้วก็มามาส่งต่อให้พี่น้องได้ทราบกัน ไม่ทราบว่าผิดหรือถูก ก็ต้องขอคำชี้แนะและขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมขอฝากข้อคิด เล็กๆน้อยๆไว้ก็คือ ทุกความสำเร็จ มันคือผลรวมของความพยายามที่เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นประจำทุกวัน ครับ ขอให้ พี่น้องทุกคน เกิดแรงบันดาลใจที่จะออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายเพื่อการพัฒนาตัวเอง ออกกำลังกายเพื่อหน้าที่การงานเหมือนอย่างที่ผมกำลังสื่อสารให้พี่น้องทุกคน ได้นำไปปรับใช้กับตัวเองอยู่นี้ หวังว่า วันมาฆบูชานี้พี่น้องทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่บริสุทธิ์ สุขสงบและทรงพลัง ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ